ครับ นี่คือประตู เลื่อนสแตนเลส ติดมอเตอร์นะฮะ ตอนนี้ประตูกำลังเข้าจอดชานชาลานะฮะ ช่วงที่มอเตอร์จะจอดจะต้องมีการ slow เล็กน้อย ลองเปิดดิ นะครับนี่ก็ ตอนเปิดนะครับ แล้วก็พอประตู จะจอด ก็จะมีการ ครับ สโลว์เล็กน้อย ก่อนจอดนะครับ แล้ว เปิดเดินหน้าสิครับ เปิดเดินหน้าสิเปิดปิดสิครับ ในกรณีที่ ประตูกำลังทำงานนะอาจจะมีเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ ไม่ อาจจะเผลอเลอนะในกรณีถ้าเราเดินผ่าน ครับ ประตูก็จะหยุดแล้วก็ถอยหลัง นะในกรณีเงี้ย กดเดินหน้าครับหยุดสั่งหยุดได้ตอนไหนก็ได้แล้วก็ปิดครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่า ประตูเราจะต้อง มีการ safety ให้มากที่สุดในกรณีที่เดินผ่านนะฮะประตูจะหยุดทันทีแล้วก็ เดินถอยหลัง หยุดครับเดินหน้าปิดดิ ครับ ก็คือประมาณนี้ประตูเรา พร้อมรีโมท มอเตอร์ก็จะเป็น ของอามาโน่นะฮะน้ำหนัก 2,000 กิโล นะฮะ รับประกัน1 ปี สำหรับมอเตอร์นะฮะแล้วก็ส่วนบอร์ดก็จะมีปัญหา ในกรณีหนึ่งไฟตกไฟเกิน ปัญหาก็จะมีมั่งเล็กน้อยแต่ก็ แจ้งช่างก็จะมาดำเนินการแก้ไข นิดหน่อยครับแต่ถ้ามอเตอร์เรา ไฟฟ้าเดินปกติเรียบธรรมดา ก็ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ ขอบคุณครับที่ใช้บริการบริษัทแดงเจริญสแตนเลสอยุธยาจำกัดครับ และอีกกรณีหนึ่งแบบพิเศษ สุดพิเศษก็คือในกรณีที่ไม่ต้องใช้รีโมทก็คืออีกคนหนึ่งอยู่ภายในบ้านนะฮะนี่เปิดประตูนะฮะ ผมจะให้ดู กรณี นะก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะ เปิดปิดอยู่ที่นี่ฮะอยู่ที่ ความควบคุมของสวิตช์ภายในบ้านนะฮะก็คือ ตอนนี้ประตูเปิดอยู่ฮะเนี่ยประตูเปิดนะทีนี้ผมจะปิดประตู ผมอยู่ภายในบ้านก็จะกดทีหนึ่งฟึบ ครับ ประตูก็ จะทำงาน โดยอัตโนมัตินะฮะ ตอนนี้ นี่นะครับ แล้ว เสร็จแล้วประตูก็จะ เข้าจอด หรือเข้าปิด ก่อนจะปิดสโลว์เล็กน้อยนะ แล้วก็จอด สงบนิ่ง ขอบคุณที่ใช้บริการบริษัทแดงเจริญสแตนเลสอยุธยาจำกัด 086 123 2946 035 950 625 ขอบคุณครับ